ใจเคยผ่านประกวดที่ไหนอยู่แล้วสบายจังหวัดแล้วล่ะเด้อแล้วก็มือนี้มาแสดงความสามารถอีหยัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ5 4 3 2 1
สวัสดีค่ะหมอลำน็อตนภาหมาแดกแฟบนะคะชื่อเหรียญอีหลีซื้อนายจักรพัฒน์อุทาเนาะค่ะชื่อเหรียญซื้อนอตนะคะมาจากอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ
เดินทางมาไกลแท้
ไกลค่ะ
ได้ติดตามข่าวอันเนี้ยหมอลำอะคาเดมี่จังใดจ้ะ
ติดตามตลอดแล้วก็ทางช่อง YouTube ของแม่ใหญ่หันก็ดูนะคะอีสานไกด์ติดตามมาตลอดก็มีการอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆก็เห็นประกาศสมัครหนูก็เลยอยากจะลองเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานบ้างค่ะปัจจุบันค่ะกะเพิ่งเรียนจบค่ะชั้นปีที่5คณะศึกษาศาสตร์ค่ะการสอนภาษาอังกฤษอยู่บ้านกะกรีดยางค่ะตอนนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยค่ะ
ปกติได้ไปนำหมอลำบ่เนี่ย
ปกติไปนำหมอลำกลับไปอยู่ค่ะแต่แบบจะเป็น คอนเสิร์ตแบบลำซิ่งลำกลอน วงโปงล่างเอียงประมาณนี้ค่ะ
ดนตรี ผ่านแต่ว่าชีวิตเจ้าของนี่ที่อยู่ในสายเนี่ยเคยผ่านเวทีแบบว่าการประกวดการหยังบ่
ผ่านค่ะตอนอยู่ช่วงมัธยมคือได้เป็นนักร้องชายค่ะเป็นนักร้องชายประจำโรงเรียนแล้วก็ไปแข่งรายการชิงช้าสวรรค์คอนเทสค่ะช่อง Workpoint แต่ว่าตอนนั้น กะบ่ชนะค่ะบ่ได้เข้ารอบ แล้วก็มีประกวดหมอลำก่อนทำนองเอ้ยประกวดหมอลำก่อนงานใหม่นานาชาติก็ได้รางวัลชนะเลิศค่ะแต่งหญิงเลยค่ะ
ชนะเลิศ แต่งหญิงก็แสดงว่าเจ้าของผ่านชีวิตการประกวดมาหลายเวทีแล้วบัดนี้ที่บอกว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์
กับพอสมควรอยู่ค่ะ ของคุณแม่จินตนาปากไฟค่ะ
ปากไฟ อันนี้เว้าถึงว่าจั่งใดคือได้ตัดสินใจไปเรียนหมอลำ
แรกเริ่มเลยคือเป็นความชอบเป็นความซึมซับแบบพ่อแม่เปิดวิทยุให้ฟังย่ำดำหน้ากันสิศิลปินต้นแบบบอกค่ะหลายคนค่ะในใจ
ยกตัวอย่างเอาคนเดียวกัน
บรมครูที่เพิ่งเสียไปเลยค่ะคือคุณยายสำค่ะยายสำขำกิ้งแล้วก็มีป้าแดงสิไหมค่ะความของความเป็นยายสำนี่คือออกมาปึ๊บเป็นคำเว้า เป็นการใส่ มุขะปาฐะแบบใส่ความคิดออกมาแบบแต่งโครงเรื่องออกมาเว้าให้มันเข้ากับสมัยคือ ผู้เฒ่าเลี้ยงหลานอย่างเสียคำเว้าด่าหลานไปเป็นเขี้ยของน่องไปแต่แบบมันมีความตลกในนั้นสิไหมคะแต่สำหรับของป้าแด่คือ ย่างออกมาแล้วค้นหัวเลยอย่างสินะคะ ศิลปินรุ่นใหม่ความชอบหมอลำก็คือมันเป็นสิ่งที่ควรอนุรักษ์ไว้ไหมคะเพราะว่าสมือนี้เด็กน้อยใหญ่ขึ้นมาปุ๊บนี่เล่นโทรศัพท์อิหยังไปปุ๊บนี่ไปนำเพลงแรปนำแหละอันนี้ก็บ่ได้ว่าเขาว่าเขาบ่ดีแต่เขาเสพสื่อที่แบบเป็นแรปเป็นสตริงเป็นอหย่างเป็นส่วนหลายสิฟังหมอลำบ่ออกค่ะมักทางนี้ก็ ศึกษาเรียนรู้นะซื้อนำ YouTube จังซี่ก็หลายหนูอาศัยแรกเริ่มก็เรียนนำ YouTube เลยค่ะครู YouTube เลยค่ะอาจารย์แรกเริ่มที่สอนหมอลำเลยคือหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่นค่ะคือหมอลำตลกจงอ่างข้างซอแจงค่ะสอนหมอลำก่อนแล้วก็เลยมาเรียนปริญญาตรีก็เลยมาต่อยอดกับคุณแม่จินตนาปากไฟค่ะ
อันนี้คือการเรียนร้องเรียนรำเนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้เรื่องการออดิชั่นนี่เอาหยังมานำเสนอเพิ่นแหน่มื้อนี้
น่าจะเป็นตลกค่ะ เพราะว่าสิเป็นนางเอกพระเอกคือสิบ่ได้ค่ะ
สายตลกนี่เฮามักแม่นบ่
แม่นค่ะ
เพิ่นถามกรรมการเพิ่นถามอีหยังแหน่
กรรมการไม่ถามอีหยังเลยค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้แสดง
คือหนูลำเข้าไปปุ๊บหนูก็ลำเป็นผู้หญิงลำเป็นผู้หญิงปุ๊บหนูก็ตบท้ายก่อนด้วยลำเป็นผู้ชายเพิ่นก็ว่าชื่นชมไปจังซี่ครับเพิ่นบ่ถามอีหยังต่อเลย
อยากฟังก่อนที่เป็นเริ่มแรกที่ไปประกวดว่าหันเอาตามนั้นเลย
อ๋อไอ้ที่อันเป็นลำพื้นแม่นบ่ค่ะมา
แม่น
ตำแหน่งตลกนั่นล่ะค่ะ แต่แบบ กะลำให้เพิ่นฟังค่ะ เมื่อกี้ความสามารถคือการขับร้องหมอลำค่ะ
เพราะมีสองเสียง
แม่นค่ะ
มีสองเสียงเอาฟังเสียงแรกก่อนค่ะ
เสียงแรกเป็นลำพื้นค่ะ
แก้วหน้าม้าเนาะ
แก้วหน้าม้าค่ะ
ฟังเลยนะจ๊ะ
โอ้ยตัดสินใจสิได้ง่ายไกลจากเมธีลานางสิเดินไปหาหน่วยมานี้ดวงแก้ว มันก็จำเป็นแล้วจิตใจอยากได้เพิ่นพี่เป็นผู้มีเงินเฮาเป็นเสื้อไพ่น้อยจ้าเว้าคิดอยากเอา มือนี้แก้วสิได้ล่วงเข้าสู่เมนยอดดอยหลวง โสตกลงศิลาหนีจากพระองค์ก็เด้ออาย เจ้าผู้สายใจกวางสิขอลาไปก่อนพี่เอ๋ยขาดได้เป็นคู่ซ้อน อีนางแก้วสีเตาคืน เอ๋ย นี่น้อง อันนี้จะเป็นผู้หญิงค่ะ
เสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชายบอกค่ะจะเป็นกรของพี่เอพจนาด้วยค่ะ ลานางเอ๋ยขอโทษเด้อน้องลา อย่าเป้าว่าชิงชัง อย่าหันหลังมาคุย อย่าเฮ็ดตามาเยย อ้ายขอเผยความเว้าเอาความจริงออกมากล่าว ลานางเอ๋ย อ้ายก็ยังเป็นบ่าว น้องก็ยังเป็นสาว เทพเจ้าเพิ่นสร้างมาไว้คู่กันเด้น้อง สนศาสนฐานะศักดิ์ศรีเศรษฐีหรือคนทุกข์บ่หวันเก่งเลยน้อง ท้องคำแท้สลึงเดียวก็มีค่า ลานางเอ๋ยน้องนั่นเป็นสาวสาบ่าวคุมเหนือคุมใต้ก็ชมเจ้าว่างาม ยามมาได้พ่อนา อยากเบาว่าจากขานทอดสะพานความทุกข์นั่งคุยเคียงคู่ ดูสีหนากายากะสมส่วน อยากเป็นเคยอีแม่เจ้า สิพอได้แน่บ่ นอ เดนอ นี่